สวัสดีครับ ชาว dragonnest Premium ทุกท่าน วันนี้จะมาลองชั้น 11 ดู อันนี้คือของเริ่มต้นเลยนะคราวก่อนมัน 8 ใช่ไหมมันลงง่ายใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่รู้มันเกี่ยวกับคลาสด้วยหรือเปล่านะ อันนี้มันคือคลาส Dark Avenger damage มันก็หนักอยู่ แต่อันนี้คือของเริ่มต้นเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ มีไซเจด เจด skill สีเขียว ไม่บวกนะ damage 9 ล้าน ของไม่มีอะไรเลย คือแบบสร้างตัวมาแล้วก็ลงเลยอะเพื่อบางคนจะคิดว่า เอ้ย ต้องทำของขนาดไหนถึงจะลงแบบ 11 ไว้ มันอาจจะช้านิดนึง โอเค เพิ่งมาครั้งแรก ติดแคสซินหน่อย คนที่มาครั้งแรกนะครับ แบบนี้แนะนำให้มาเปิดวาร์ปตรงนี้ วาร์ปตรงนี้มันจะปิดอยู่ วาร์ปนี้ไปเมอร์คาพอต แนะนำว่าให้มาคุยกับตาลุงกัปตันคนนี้ เฮกเตอร์ เปิดวาร์ป แล้วทีนี้วาร์ปไปเมอร์คาพอตจะเปิด แต่จริงๆมันเข้าอีกทางหนึ่งได้ก็คือ ตรงท่าเรือของเรดโลตัส วาร์ปไปที่เรดโลตัสแล้วก็วิ่งไปที่ท่าเรือก็เข้าได้ เผื่อบางคนที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดตรงนี้ไม่รู้ทำยังไงเปิด ก็ได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้ยากอะไร ได้ของนี้ด้วย จริงๆไอ้ของพวกนี้มันไปหาได้ในกล่องสมบัติที่ใช้แต้มคริสตัล 100,000 แต้มซื้อเอา หน้าแม่ค้าทั่วไปอะ หน้าที่2แถวล่างสุดช่องแรกเลย มันเป็นของเอาไว้ทำพวกกล่องโวเหลืองโวฟ้า เห็นไหมมันก็เล่นได้นะ เผื่อบางคนสงสัยว่ามันต้องทำของขนาดไหนถึงจะลงแบบชั้น8ชั้น11ใหม่อันนี้ชั้น11นี่คือเริ่มแรกสร้างตัวละครมาก็เล่นได้เลยนะต่อจากคลิปก่อนเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยแต่แค่แบบต้อง เจาะมันบ่อยๆหน่อยเจาะเกาะอะไรพวกเนี้ยอย่าให้บัฟเจาะเกาะให้อะไรพวกเนี้ย มันจะ ช่วยเรื่อง damage ได้เยอะอยู่ แต่ว่า skill ไอ้พวก damage พื้นฐานของ ไอ้ DA นี่มันเยอะอยู่แล้วด้วยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบพวกเจ skill ไอ้เจสีอะไรพวกเนี้ย มันช่วยเรื่อง damage เยอะอยู่เพราะว่ามันบวกเปอร์เซ็นต์เยอะ ความสำคัญของมันเยอะมากนะบางคนอาจจะไม่รู้ ถ้าไม่ทำนี่ถือว่าพลาดมากนะเป็น skill ที่สำคัญมากๆ skill ไหนเนี่ย ช่วยได้เยอะมากเรื่องเนี่ย jade ดูดิเห็นไหม damage หลักๆนี่คือมาจาก jade เขียวทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวจะงงอะไรคือ jade เขียวนี่ไง jade เขียว เนี่ย Green Dragon Jade เฉพาะของแต่ละอาชีพจะใช้ไม่เหมือนกันนะอันนี้ต้องไปลองเล่นดูแต่ละอาชีพถ้าจะให้แนะนำว่าใช้ skill ไหนใช้ jade ไหนอะ ถ้าอยากจะแนะนำก็ ดู cooldown ดูมันต้องดู ผลรวมของทุกอย่างเลยนะทั้ง cooldown ทั้ง damage ทั้ง delay หลังการโจมตีพวก ลักษณะที่มันเปลี่ยนอะพวก speed attack อะความเร็วของ skill อะการออก skill ไวแค่ไหน อะไรพวกนี้เร่ง damage ได้นะอย่างถ้าสมมตินี่นะอันนี้คือ jade เขียวเหมือนกันแต่ว่าตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างใช่ไหมมันจะ เนี่ย มันจะกดได้ทีเดียวแต่พอแปลงร่างปุ๊บ เนี่ยรัวเลย แล้วก็ต่อด้วย combo ของมัน หลักๆเลยคือแต่ละอาชีพอะ ถ้าจะเล่นให้ดีอะเราต้องรู้ combo เราต้องไปลองหัดค่อยๆเล่นไปแล้วก็ลองดูว่า skill ไหนคู่กับ combo ไหนอะไรเงี้ยมันต้องไปลองหา พอเรารู้ combo เสร็จทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่า skill ไหนมันแรง skill ไหนไม่แรง skill ไหนช้า skill ไหนไม่ช้าเสร็จแล้วเราก็มาใส่พวก ไอ้พวกเนี้ย jade dragon เนี่ย jade สีอะ jade skill อะมันจะมีอยู่3สี เขียวม่วง แดง แล้วแต่ละอาชีพใส่ไม่เหมือนกัน ก็สรุปก็คือ ของเริ่มแรกไม่มีอะไรเลย ลงชั้น11ไวนะ เนี่ยไม่ได้มีบวกไม่ได้มีอะไรเลย แต่วงเล็บว่าอาจจะอยู่ที่คลาสด้วยนะ คลาสของแต่ละอาชีพอะ อ๋ออันนี้มันเปิดแถวที่3ขึ้นมาแล้วด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ skill เพิ่ม ไอ้สิวสีน้ำเงินเนี่ยไอ้ฟูรูมันเนี่ยมันสามารถซื้อได้ที่ แม่ค้านี่ หรือถ้าไม่เข้าใจก็ลองไป ดูพวกคลิปเก่าๆที่ทำไว้ก็ได้นะ ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงติชมกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดี